เสี่ยวิชัยครับ รับอาหารเย็นด้วยครับ สิบเวร ถือปิ่นโตห้าชั้นขนาดใหญ่ หนักอึ้ง ส่วนมือซ้ายหิ้วกระติกน้ำแข็งใบเล็กกระทัดรัด ยืนยิ้มเพลอยู่ที่ห้องขัง ชื่อเสียงอิทธิพลและอำนาจเงิน ถึงแม้จะอยู่ในห้องขังก็ทำให้สิบเวรต้องพูดจากับเสี่ยวิชัยอย่างนอบน้อมผิดกับผู้ต้องหาคนอื่นๆ เสี่ยวิชัย ลุกขึ้นเดินมาหยิบปิ่นโตด้วยลักษณะท่าทางที่แสดงให้เห็นว่า ไม่วิตกกังวลเท่าใดนักกับชะตาชีวิตของตัวเอง แต่อย่างไรก็ดี ถ้าสังเกตดูอย่างพินิจพิจารณา ก็จะเห็นความหวาดกลัวฉายแสงอยู่ในแววตาทั้งสองข้าง ซึ่งมักจะลอบสังเกตดูอากัปกิริยาคนแปลกหน้า ซึ่งขึ้นมาบนโรงพักด้วยสีหน้าหวาดหวั่นอยู่เป็นครั้งเป็นคราว ขอบใจโม ในขณะที่รับปิ่นโต เสี่ยวิชัยก็ยัดธนบัตรใบละยี่สิบ ซึ่งพับเป็นชิ้นเล็กๆใส่อุ้งมือของสิบเวรด้วยน้ำจิตน้ำใจ หรือถ้าจะเรียกว่าให้ด้วยความเสน่หา มันก็ไม่น่าจะผิดนัก และก็ดูเหมือนจะรู้ใจกัน สิบเวร ซึ่งรับหน้าที่เป็นคนคอยตรวจอาหารผู้ต้องหาที่ญาตินำมาให้ก่อนส่งเข้าห้องขัง ก็หยิบเจ้าธนบัตรดังกล่าวติดอุ้งมือซ่อนเอาไว้อย่างแนบเนียน คุณนายไปประชุมที่จวนท่านผู้ว่า เลยไม่ได้มาส่งอาหาร เสี่ยจะรับอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ ชายฉกรรจ์หน้าตาบู้ฮู้ สวมชุดบลูยีนหน้าตานักเลง ที่เป็นคนนำปิ่นโตมาให้สิบเวร และยืนคุมเชิงอยู่ข้างๆ เอ่ยถามเสี่ยวิชัยขึ้นมาด้วยน้ำเสียงสำรวม วันนี้ยังไม่เอาอะไร สั่งให้คนขับรถกลับไปก่อนคิด หรือเกลอยู่ที่นี่ก่อน อ้วสังหรณ์ใจยังไงชอบกล เสี่ยวิชัยกระซิบกับลูกน้อง พร้อมกระสอดสายตามองดูนอกห้องขังด้วยท่าทางลุกหลีลุกลน คิดฉากแวบออกไปนั่งที่หมายาวบริเวณระเบียงด้านนอกโรงพัก เสี่ยวิชัยหิ้วปิ่นโตและกระติกน้ำเข้าไปนั่งขัดสมาธิในห้องขังเดียว เดี๋ยวเริ่มเปิดฉากรับประทานอาหารอย่างอร็ดอร่อย คนรวยซะอย่าง ต่อให้แม่งมันอยู่ในนรกก็ต้องยัดดีกว่าชาวบ้านอยู่วันยังค่ำ เสียงเปลือยลอยๆที่แว่วมากระทบหู ทำให้เสี่ยวิชัยที่กำลังซดหลังนกนางแอ่นอยู่ดีๆชะงักกึก และเมื่อหันไปมองเห็นไอ้คนไม่เต็มเต็งนั่งเอามือเท้าคางจ้องตาเขม็งมองมาที่เขาอยู่ก่อนแล้ว ลักษณะการแต่งตัว มองดูแวบเดียวก็รู้ว่าเป็นคนบ้า เสี่ยวิชัย ทั้งๆที่ฉุนกึกตามประสาคนมีเงินเป็นจำนวนมาก ก็จำเป็นต้องให้อภัยมัน ก้มหน้าก้มตากินต่อไป และพยายามที่จะไม่สนใจกับเสียงกวนบ้าๆบอๆนั้นอีก ปลายช้อน ที่สัมผัสกับวัตถุชนิดใดชนิดหนึ่งบริเวณก้นปิ่นโต ในขณะที่ควานหาชิ้นส่วนของลังนกนางแอ่น ซึ่งเหลืออยู่น้อยเต็มที ทำให้เสี่ยวิชัยเอะใจ และเมื่อใช้ช้อนเขี่ยขึ้นมา ก็มองเห็นพลาสติกแผ่นบางๆถูกมัดด้วยยางโผล่พ้นน้ำขึ้นมาอย่างถนัดหูถนัดตา เสี่ยวิชัยใจเต้นตึกๆยังเดาไม่ออกว่าเจ้าแผ่นพลาสติกนั้นคืออะไรกันแน่ ทางเดียวที่ทำได้ในขณะนั้นก็คือ ลอบชำเลืองสายตามองไปรอบๆเมื่อไม่มีผู้ใดสนใจ ก็ค่อยๆคีบแผ่นพลาสติกออกมาวางข้างๆตัว แล้วใช้ปิ่นโตทับเอาไว้อย่างมิดชิด เสี่ยวิชัยถ่วงดูเวลาอยู่ชั่วครู่หนึ่งก็หยิบแผ่นพลาสติกใส่ปิ่นโต เดินถือเข้าไปในห้องน้ำ โดยมีไอ้จังโก้บ่นไล่หลังไปดังๆคนจนกับคนรวยมันก็เหมือนกันละวะ แดกแล้วก็ขี้ขี้แล้วก็แดก กูไม่เห็นมันต่างกันตรงไหนเลย เสี่ยวิชัยไม่สนใจ พอเข้าส้วมได้ก็หยิบพลาสติกที่มีหนังสติ๊กรัด ออกมาแก้ดูด้วยมืออันสั่นเทา กระดาษเขียนจดหมายกระทัดรัด เขียนด้วยหมึกสีแดงไม่มีลายเซ็นชื่อของผู้เขียนที่เรียงรายอยู่แต่ละบรรทัด เล่นเอาเสี่ยจอมอิทธิพลถึงกับเหงื่อการผุดออกมาท่วมตัว วิชัย ถึงแม้ว่าหรือจะวางแผนหักหลังอัว ด้วยการแจ้งให้ตำรวจจับตัวหรือเอง แล้วต่อจากนั้นหรือก็จะใช้อิทธิพลและเงินบีบให้สำนวนหลักฐานอ่อน หรือก็จะถูกปล่อยตัวเป็นอิสระเหมือนครั้งที่แล้ว หรืออาจจะหลอกคนทั้งโลกได้ แต่หรือจะหลอกอัวไม่ได้อย่างเด็ดขาด วิชัย หรือหักหลังอัว ถึงแม้หรือจะมีเงินมหาศาลแต่หรือก็หนีความตายไม่พ้น บอกที่ซ่อนของที่หรือขโมยเอาไปให้อัว บอกที่ซ่อนด้วยการเขียนจดหมายใส่กลับคืนมาในปิ่นโตชั้นเดิม ไอ้คิดลูกน้องส้นตีนของหรือ ขณะนี้อยู่ในสายตาของพวกอัวแล้ว ถ้าหรือไม่ตกลงอัวขีดเส้นตายให้หรือแค่เที่ยงคืนตรงคืนนี้ เสี่ยวิชัยขนลุกเกลียวไปหมดทางล่าง นึกไปถึงเลยว่า ความลับที่ตัวเองสู้อุตส่าห์วางแผนเพื่อนร่วมงาน ด้วยการฮุบเอาส่วนแบ่งไปแต่เพียงผู้เดียว จะล่วงรู้ไปถึงหูของเพื่อนร่วมงานได้รวดเร็วถึงขนาดนี้ และสิ่งหนึ่งที่เสี่ยจอมอิทธิพลเดาไม่ออกก็คือ ไอ้จดหมายขู่เข็นฉบับนี้ มันปาฏิหาริย์เข้าไปนอนอยู่ก้นชั้นปิ่นโตลังนกนางแอ่นของโปรดของเขาได้ยังไงกัน ทั้งๆที่ภรรยาของเขาเป็นผู้จัดหาอาหารใส่ปิ่นโตด้วยมือของตัวเองทั้งสิ้น ทั้งๆที่ผู้เขียนจดหมายไม่ได้เซ็นชื่อเอาไว้ว่าเป็นใคร แต่ความรู้สึกนึกคิดของเสี่ยวิชัย ก็ล่องลอยไปถึงชายวัยกลางคนผมสีดอกเลาสูบซิก้ามวนโตท่าทางน่าเกรงขามเจ้าของนามนฤนาถก้องธรณีผู้ยิ่งใหญ่ในภาคอีสาน ที่นักเลงทุกทั่วสารทิศต้องสยบในฝีมือและจิตใจที่เหนือชั้นกว่ายังเทียบกันไม่ได้ ขณะนี้ นฤนาถได้ส่งสัญญาณมรณะมาให้เขาแล้ว เที่ยงคืนตรง คือเส้นตายที่ผู้ยิ่งใหญ่ในภาคอีสานกำหนดให้เขามีลมหายใจเฮือกสุดท้าย ที่จะอยู่ดูโลก พอปรับสติสัมปชัญญะตัวเอง เสี่ยวิชัยก็มาเกิดทิฏฐิมานะขึ้นมาทันที และพร้อมกับคิดว่า แอก ซึ่งเขาแบกมาตลอดเวลาขณะร่วมงานกับนฤนาถก้องธรณี ควรถูกปลดได้แล้ว ตัวเขาเองมีเงินมีอิทธิพล มีลูกน้อง ข้าทาสบริวารล้วนแล้วแต่มือชั้นพระกาฬ แต่ต้องตกอยู่ในอำนาจอย่างไกลๆของนักเลงที่ยืนอยู่ได้เพราะใจและฝีมือล้วนๆ เอาสิวะ นักเลงอย่างมึงจะสู้อำนาจเงินของกูได้ก็ให้มันรู้ไป ไอ้นฤนาถ เสี่ยวิชัยคำรามออกมา พร้อมกับฉีกจดหมายของนฤนาถออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยลงโถส้วม แล้วเดินออกมาจัดแจงเก็บเป็นโตใส่ชั้นเอาไว้ตามเดิมด้วยอากัปกิริยาที่พยายามสงบสติอารมณ์อย่างเต็มที่ ถึงแม้จิตใจของเสี่ยวิชัยจะประกาศเป็นศัตรูกับนฤนาถแล้วก็ตาม แต่เขาก็ไว้เชิงที่จะไม่ประกาศออกตัวไปอย่างโจ่งแจ้งให้นฤนาถรู้ตัว เขาก็เลยเขียนจดหมายปฏิเสธว่า ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้นตามข้อกล่าวหาของเพื่อนร่วมงาน ใส่เป็นโตฝากเจ้าคิดกลับไปโดยไม่พูดอะไรทั้งสิ้น ต่อจากนั้นเสี่ยวิชัยก็ใช้อำนาจเงิน หว่านให้สิบเวรโทรศัพท์เรียกนักเลงปืนระดับพระกาฬจากที่ต่างๆมาคุ้มกันชีวิตของเขาจนกระทั่งถึงบริเวณโรงพักเลยทีเดียว หลังจากเช็คยอดแล้วผู้ต้องหาทุกคนก็แยกย้ายกันพักผ่อน แต่ก็ยังมีบางกลุ่มส่งเสียงกระเสาเย้าแย่กันอย่างคลื้นเคลง และยังมีพวกคุณโสสี่ห้าคน และกระเทยอีกสองสามคนที่ถูกจับมาสมทบตอนหัวค่ำอีกด้วยแล้ว ผู้ต้องหาซึ่งอดอยากปากแห้งมาตั้งหลายวันก็เริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นอย่างทันตาเห็น นายคลินต์ อีสต์วูด ตอนเที่ยงคืนจะมีคนมาประกันตัว เสียงสิบเวรซึ่งตะโกนไปในห้องขัง ทำให้ไอ้จังโก้ซึ่งนั่งหาวอดบอดอยู่คนเดียวสะดุ้งขึ้นมาสุดตัวเหมือนกับไม่เชื่อหูตัวเอง ขอประทานโทษใครจะมาประกันตัวผมไม่ทราบครับคุณตำรวจ ไอ้จังโก้ รีบลุกขึ้นยืนจับลูกกรง พร้อมกับยื่นหน้าออกมาถามด้วยน้ำเสียงอ่อนหวาน นางสาวเต็มดวงโชติรัศมี เป็นนักร้องอยู่ที่แซนนี่ไหนครับ เพิ่งโทรศัพท์มาเดี๋ยวนี้เอง เธอบอกว่าเที่ยงคืนตรงจะมาประกันตัวด้วยเงินสด สิบเวรตอบไอ้จังโก้ด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม แต่จิตใจนึกขำที่มีคนอุตริปลอมเป็นนักร้องมาประกันคนอย่างไอ้จังโก้ ซึ่งคิดดูแล้วมันไม่น่าจะเป็นความจริงขึ้นมาได้อย่างเด็ดขาด คำว่าเที่ยงคืนตรงที่สิบเวรตะโกนบอกไอ้จังโก้ มันไปกระตุกความรู้สึกของเสี่ยวิชัยที่นอนเอามือก่ายหน้าผากกระสับกระส่ายเข้าพอดี เสี่ยจอมอิทธิพลลุกพรวดขึ้นมานั่ง ดวงตาเบิกโพลง แต่พอรู้ว่าอะไรเป็นอะไร เขากลับนอนลงไปอย่างเดิมด้วยหัวใจและความรู้สึกนึกคิดที่ละสัมละสายแทบไม่เป็นของตัวเอง ไอ้จังโก้ถอยกลับไปครึ่งนั่งครึ่งนอนกับผนังซีเมนต์ พร้อมกระบนอุบอิบที่โดนสิบเวรอำเรื่องนักหลองจะมาประกันตัวขโมงโฉงเฉงอยู่คนเดียว เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วจนกระทั่ง ยี่สิบสามนาฬิกา เสี่ยวิชัยซึ่งนอนกระสับกระส่ายอยู่ ก็ผุดลุกขึ้นมานั่งสูบบุหรี่มวนต่อมวนเหมือนกับคนประสาทหลอน ส่วนไอ้จังโก้คลี่เสื่อออกมาเต็มผืน แล้วหยิบกางเกงในผู้หญิงซึ่งมันสะสมเอาไว้เกือบยี่สิบตัวขึ้นมานับง่วนอยู่อย่างไม่สนใจใคร ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เสี่ยวิชัยล้มตัวลงนอนหันข้างให้ไอ้จังโก้ ส่วนนักโทษคนอื่นๆที่จับกลุ่มคุยกันตั้งแต่หัวค่ำก็เงียบเสียงลง อึดใจใหญ่ๆต่อมา เสียงกลนเสียงหายใจยาวเป็นจังหวะของผู้ต้องหาคนที่นอนหลับ ก็ดังขึ้นให้แซดไปหมด แสงไฟยี่สิบห้าแรงเทียนที่ส่องสว่างลำไลในห้องขัง ก็พอที่จะสังเกตเห็นได้ว่า ขณะนี้ทั่วห้องขังอันกว้างใหญ่ไพศาลนั้นไม่มีผู้ต้องหาคนใดเดินเพ่นพ่านอยู่เลยแม้แต่คนเดียว เหลืออีกห้านาทีจะเที่ยงคืน ไอ้จังโก้ซึ่งนอนเงียบมาเกือบยี่สิบนาทีเต็มๆ ก็ค่อยๆเอื้อมมือไปที่ปลายตะเข็บด้านหนึ่งของเสื่อกก แล้วดึงวัตถุกลมเล็กๆเท่ากับขนาดส่วนยาวของเสื่อออกจากตะเข็บอย่างระมัดระวัง และในขณะเดียวกัน ไอ้จังโก้สติไม่เต็มเต็งก็ผงกศีรษะขึ้นมาดูเหตุการณ์รอบๆตัวอย่างเงียบเชียบ เมื่อไม่มีใครสนใจ ไอ้คนไม่เต็มเต็งก็ก้มหน้าก้มตาปฏิบัติงานอันลึกลับของมันต่อไปอีกอย่างใจเย็น วัตถุกลมยาวถูกดึงออกมาจากปลายสุดของขอบเสื่อกกเรียบร้อยแล้ว ไอ้จังโก้หยิบปลายของมันมาส่องดูข้างในเหมือนกับจะมองหาอะไรสักอย่างหนึ่ง เมื่อพบ มันก็ขยับตัวเข้าไปใกล้กับลูกกรงที่เสี่ยวิชัยนอนหันหลังให้อย่างเงียบเชียบ พลางแย่ปลายวัตถุกลมยาวออกไปจากลูกกรง แล้วใช้ปากอมปลายอีกข้างหนึ่งของวัตถุดังกล่าวเอาไว้ มือทั้งสองข้างประคองจับปลายวัตถุทรงกลมให้ตรงกับบริเวณกกหูของเสี่ยวิชัยที่มองเห็นถนัดตาอยู่ท่ามกลางแสงไฟนั้น เสียงระฆังตีบอกเวลาเที่ยงคืนดังแว่วๆอยู่นอกห้องขัง ไอ้จังโก้ สูดลมหายใจเข้าเต็มปอด แล้วเป่าลมเข้าไปในปลายวัตถุทรงกลมนั้นเต็มแรง มีเสียงเหมือนกับลมรั่ว ลูกดอกขนาดเล็กซึ่งบรรจุอยู่ในหลอดทรงกลมนั้นเรียบร้อยแล้วพุ่งปราดออกจากลำกล้องที่เจาะตลอด เป้าหมายก็คือกกหูของเสี่ยวิชัยที่มองเห็นอยู่แค่เอื้อมนั้น แม่นเหมือนกับผีจับยัด ปลายลูกดอกซึ่งออกแบบเป็นเข็มฉีดยาชนิดพอกระทบ ก็จะมีน้ำยาพุ่งออกทะลวงพรวดเข้าไปบริเวณผิวเหนือใต้ใบหูด้านหนึ่งของเสี่ยวิชัยจนมิด บัดดลนั่นเอง ไซยาไนด์ ยาพิษซึ่งร้ายแรงที่สุดในโลก ที่อยู่ในตัวลูกดอกก็ฉีดเข้าใต้ผิวหนังของเสี่ยวิชัย แล้วเริ่มออกฤทธิ์ในทันทีทันใด เสี่ยวิชัยสะดุ้งขึ้นนิดหนึ่ง อาการของเขาคล้ายๆกับโดนเข็มฉีดยาหรือโดนมดกัดเท่านั้น มือถูกยกขึ้นมาจับกกหูตามสัญชาตญาณ ก็เลยสัมผัสกับขนไก่ที่ทำหน้าที่เป็นหางของลูกดอกพอดี เสี่ยวิชัยจับปลายขนไก่ด้วยความสงสัย แต่พอจะขยับตัวอีกที กล้ามเนื้อของเขาก็กลายเป็นอัมพาตไปหมดทั้งตัวเสียแล้ว พยายามจะลองเรียกเพื่อให้สิบเวร และลูกน้องมือปืนที่นั่งอยู่ตามโต๊ะหน้าห้องขังช่วย คำพูดก็สะดุดอยู่เพียงแค่คอหอย มีแต่เสียงอึกอึกอักอักอยู่สองสามคำ ศีรษะ ซึ่งผงกขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็ซบลงไปแน่นิ่งเหมือนอย่างเดิม และในสภาพแบบนั้น ถ้าไม่เข้าไปจับเนื้อต้องตัว สภาพของเสี่ยวิชัยก็ดูเหมือนคนนอนหลับไม่มีผิด ไอ้จังโก้ ซึ่งขณะนี้กลายเป็นเพชฌฆาตหมายซางไปแล้ว ขยับตัวกลับมานอนที่เดิมอย่างใจเย็น หมายซางถูกยัดเข้าไปที่ปลายของเสื่อกกตามเดิมอย่างแนบเนียน กางเกงในผู้หญิงวางเลี่ยลาด ถูกเสื่อกกพับสอดไส้เอาไว้เป็นแผ่นแบนเล็ก พอขยับตัวจะนอนสิบเวรคนเดิมก็เดินมาไขกุญแจ พร้อมกับเรียกชื่อไอ้จังโก้ให้ออกจากห้องขังโดยเร็ว นายคลินต์ อีสต์วูด ออกมาเซ็นชื่อใบประกันตัว ไอ้จังโก้กระโจนพรวดลุกขึ้นยืน ตีหน้าเหลอหลา เสื้อราตรีสีม่วงขลิบทองที่สะท้อนแสงวูบวาบอยู่หน้าห้องขัง ทำให้ไอ้คนสติไม่เต็มเต็งแทบหายง่วงเป็นปลิดทิ้ง ออกมาสิคะมิสเตอร์คลินต์ อีสต์วูด ดวงมาประกันตัวให้คุณแล้ว แต่เดี๋ยวก็เสร็จ เพราะประกันตัวด้วยเงินสด เสียงหวานปานระฆังเงินที่ดังอยู่นอกกรงขัง ทำให้ไอ้จังโก้ ซึ่งชอบให้ใครเรียกว่าคลินต์ อีสต์วูด ยืนงงเป็นไก่ตาแตก และสาบานกับตัวเองว่า ตั้งแต่เกิดจากท้องพ่อท้องแม่จนกระทั่งสติไม่เต็มเต็งนี่ ไม่เคยเห็นหน้าผู้หญิงคนไหนหน้าตาสวยอย่างร้ายกาจและหุ่นบะจางเหมือนหญิงที่แต่งชุดสีม่วงอยู่หน้ากรงขังนี่เลย คุณ คุณแน่ใจว่ารู้จักกับผมผมผมแน่นะ ไอ้จังโก้กลายเป็นคนติดอ่างขึ้นมาอย่างช่วยเหลือไม่ได้ โธ่ พออาการหนักก็มักจะลืมเมียของตัวเองทุกที จำดวง เต็มดวงโชติรัศมีเมียของคุณไม่ได้หรือยังไงคะทูลหัว จบตอนที่สี่แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ